เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเดินบริเวณนี้นะครับ แต่คงเดินไม่หมดนะครับ มัน กว้างมากนะครับ นี่ฮะใช่หมดเลยนะ โอ้ย กินคงไม่หมดนะครับผม ปีนี้ นี่คือที่ผมเดินอยู่นี่คือหอยหมดเลยนะ ใช่หมดเลยนะ พี่ๆลองนึกภาพไปดูนะครับ จนสุดตาไปนะครับ คือหอยหมดเลยนะบริเวณนี้ นี่คือสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กใต้พาลุยนะครับ วันนี้ก็ผมมาอีกอำเภอนะครับ เพราะว่าขึ้นเขาไม่ได้นะครับ ก็เลยมาผมหอยหาหอยแทนนะครับ พอตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอทุ่งว่านะครับตำบลราไวย์นะฮะจังหวัดสตูลนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปดูนะครับ ผมก็ไม่เคยมาหาเหมือนกันนะครับพวกหอย เขาเรียกว่าหอยอะไรสักอย่างนะครับ อยู่คล้ายๆกับหอยแมลงภู่ครับ เดี๋ยวเราจะไปบริเวณนู้นนะครับเนาะที่ริมหาดนะ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณริมหาด แต่ช่วงนี้น้ำก็แห้งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมนะฮะอยู่บริเวณริมชายหาดแล้วนะครับ บริเวณนี้น้ำจะแห้งเยอะมากครับนึกออกผู้คนอยู่ด้านหน้านะครับเล็กๆเล็กๆต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าลมเสียงลมมันแรงเกินไปนะครับ จะเป็นหาดยาวไปแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันนะ หอยนะน่าจะรู้สึกว่าตัวแบบนี้นะครับ แต่หอยแมลงภู่จะเป็นเปลือกสีเขียวใช่ไหมนี่เปลือกสีออกดำๆนะ เขาเรียกว่าหอยพงอะไรสักอย่างนะครับ คนใต้เขาเรียกนะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะไปหาดูว่าบริเวณไหนบ้างนะเขาจะอยู่บริเวณไกลๆเนอะนะฮะ เดินไปพร้อมๆกันเลยนะ ไม่ได้ใส่รองเท้ามานะ ก็น้ำไม่ลึกนะ เปลี่ยนจากเขามาเป็น ทะเลบ้างนะครับสักคลิปนะ ดูครับบริเวณนี้ ทะเลจะกว้างมาก ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ อำเภอนี้ฝนไม่ตกนะครับ ที่ผมอยู่ฝนตกนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะ สบายมากนะครับ ช่วงโควิดก็อยู่ระวังห่างๆคนไว้นะครับผมก็อยู่ห่างคน ดูครับสุด สายตาก็มองเขาเล็กๆนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าได้ยินชัดนะ เพราะว่าแรงมาก ฝั่งนี้จะเป็นป่ากงกลางนะครับบริเวณรอบๆนี้ ป่าชายเลน นี่ที่ผมมา ค่อนข้างที่จะไกลนะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันบริเวณเกือบๆถึงที่เขาหาหอยกันเลยดีกว่านะครับ มันจะยาวเกินไปครับ พี่ดูครับผมตอนนี้ผม เดินมาไกลพอสมควรนะเมื่อกี้ผมจะเดินมาฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้ก็เดินมาได้ครึ่งอีกนะครับ ยังไม่ถึงนะฝั่งนู้นก็เป็นผู้คนนะครับ ที่เขามาหาหอยกันนะครับ นี่ก็ใช่หมดเลยนะครับ เห็นว่าวันนี้หอยขึ้นเขาไม่รู้เขาเรียกยังไงหอยขึ้นหรือหอย เยอะประมาณนั้นนะครับ ผม อาจจะทายว่าแบบนั้นนะ ผมมากับแม่แล้วก็ญาติๆนะ 4-5 คนเนี่ย จะไปดูนะว่าแม่จะ ได้หรือเปล่านะ หอยพงหอยแมลงภู่อะ แม่ผมอยู่ด้านหน้า ไปดู ว่าแกได้กันหรือยัง ได้แล้วไหมแม่ แกอยู่ด้านหน้านะครับ คนจะเยอะมากบริเวณนี้เด็กๆก็มาเล่นน้ำนะ ก็เพราะว่าออกจากจังหวัดไม่ได้นะครับเขา พวก ห้ามเดินทางออกจากจังหวัดนะครับ โดยไม่จำเป็นนะ ก็เลยมาอยู่ทะเลแทนนะ ใครชอบ หาหอยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างให้ผมด้วยนะครับ ผมจะเข้าไปดูนะครับว่าพี่ๆคนไหนชอบหาบ้างนะครับผม ผมต้องไปเจอที่ อันใหญ่ๆนะครับ จะให้ดูนะ นี่นะครับหอยเขาจะอยู่บริเวณนะ แบบนี้นะ จะเป็น พวงเป็นพวงนี่นะ นี่นะ นี่นะหอยพงหรือแมลงภู่นะครับมันจะอยู่แบบนี้นะครับ เนื้อของเขาจะ แกได้ไหมไม่ได้ นี่นะแม่จะแกะให้ดูนะ ให้ดู เนื้อด้านในแกะยาก นี่นะครับ ก็โอเคนะสำหรับกับข้าวใน ค่ำคืนนี้นะครับ เราไปดูกันแบบเจอแบบโตๆดีกว่านะครับ แม่บอกว่า พวงใหญ่ๆก็ต้องไปฝั่งหิน เยอะนะครับ ไปดูกันครับ ผมเดินยังไม่ถึงบริเวณก้อนหินนะครับนี่นะเจอ มันจะอยู่กลมกลืนกับทรายนะ <coughs> เดี๋ยวจะเอามาดูนะ ว่าเขาหากันยังไงหากันแบบนี้แหละ จะมีพวกเศษเปลือกหอยติดมาด้วยนะ นี่หนึ่ง อันนี้รอยตายแล้วนะครับ นี่ครับผมได้มา หนึ่งพวงแล้วนะครับ แต่เปลือกหอยเยอะมาก นี่ครับ ไปลองดูว่าเราจะหาได้สักเท่าไหร่นะครับวันนี้ เอาไหมเอา ครับพี่ๆตอนนี้ผมก็มาถึงบริเวณ ที่หอยมันอยู่แบบเป็นกองเป็นกองนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะนี่นะครับพี่ๆหอยหมดเลยนะฮะ นี่ฮะเต็มเลยนะฮะและที่เป็นแบบนี้คือหอยหมดเลยนะ ทั้งหมดเลยนะเนี่ยแล้วก็ ฝั่งนู้นจะทั้งหมดเลยนะที่เป็นดำๆอ่ะนี่ก็ใช่นะครับ เต็มมากเลยนะเพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะครับหอยแบบนี้ ดูครับ ด้านหน้านั้นที่ดำๆไปสุดจนบริเวณที่ น้ำอยู่อ่ะคือใช่หมดเลยนะครับบริเวณนี้ทั้งหมดเลย น่าจะสักตันได้มั้งครับหรือว่าเกินเดี๋ยวดูครับ ใช่หมดเลย นี่นะเดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่ครับ นี่ใช่หมดเลย
อุ้ยอยากเนื้อตูด
นี่ คือใช่หมดเลยนะครับ นี่ครับ ครับพี่ๆก่อนจะเอามันจะเป็นแบบนู้นนะครับแล้วก็มาล้างน้ำแบบนี้นะครับนี่นะ ก่อนจะเป็นหอย แบบนี้นะครับ นี่นะ ถึงไงนี่ นี่นะครับก่อนจะมาเป็นตัวแบบนี้นะครับ ก็อยู่คล้ายๆกับหอย แมลงภู่นะ ไหนเห็นไหม นี่นะครับ ก็ตัวก็ โตอยู่นะครับ เดี๋ยวจะหาเรื่อยๆลองดูครับวันนี้จะได้สักเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเดินบริเวณนี้นะครับแต่คงเดินไม่หมดนะครับมัน กว้างมากนะครับนี่ฮะใช่หมดเลยนะ โอ้ย กินคงไม่หมดนะครับผมปีนี้ นี่ อันนี้คือที่ผมเดินอยู่นี่คือหอยหมดเลยนะ ใช่หมดเลยนะ พี่ๆลองนึกภาพไปดูนะครับ จนสุดตาไปนะครับคือหอยหมดเลยนะบริเวณนี้ นี่คือใช่หมดเลยนะ ที่เขาเที่ยวหาอยู่ ใช่หมดเลยนะฮะจนสุดตานะฮะ ผมขี้เกียจเดินนะมันไกลเกินนะครับหาบริเวณนี้เอานะ แล้วก็ของเขาค่อนข้างที่จะอยู่ในพื้น ดินพื้นโคลนนะครับนี่นะ เห็นไหมเนี่ย ต้องแบบนี้นะ นี่นะ เห็นไหมครับ เป็นพวงขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ไปล้างน้ำ ลองดูนะครับ นี่ครับ ก็จริงๆอ่ะเขาจะ แกะออกทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะครับมันจะได้ไม่หนักอ่ะพวก เศษดินเศษโคลนเนี่ยนะ ผมจะให้แม่เขาแกะนะผมเอาไปให้ อย่างเดียวนะ ใครชอบกินหอยนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ นี่ครับ ใช่หมดเลยนะเขาจะเอาไปลวกกินพวกอะไรผัดเนี่ยฮะ แล้วก็แกะทีหนึ่ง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 แยกแยกแยก จนมาได้แบบที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้ฮะ มาครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะ เลือกแบบตัวโตๆให้สักหน่อยนะฮะแล้วก็ล้างแบบ ล้างน้ำให้ดูนะฮะ ก็ไม่ถึงกับโตเยอะนะ นี่นะ แบบนี้หนึ่ง เนี่ย มันจะอยู่ในฝั่งใน ดินโคลนแบบนี้นิดนึงนะเอาออกไม่ยากครับ สองนะครับ จะหาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ดูครับบริเวณนี้คือคนก็หากันเยอะมากครับ นั่งกันที่เดียวเลยครับพี่ๆไม่ต้องไปไหนเลย3 4อ่ะ เนี่ยทำแบบนี้จนกว่าที่เราจะ บอกว่าเราเหนื่อยเราพอแล้วนะ ถึงจะกลับ แบบนี้ทำไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่ เก็บเสร็จนะครับว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะประมาณ 4-5 คนนะตอนนี้ผมก็หาจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ที่ได้มาก็ 1กระสอบ นี่นะ
เอามาเฮ้ยพึ่ง
แล้วก็ในถุงนั้นด้วย นี่นะฮะอันนี้ก็ น่าจะ50-60 กิโลได้นะหรือว่าเกินไป ก็ยังเหลืออีก เยอะเลยนะครับ นี่ เยอะมากมันเหลือเยอะ เอาแค่นี้พอครับเหนื่อยนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ต้องเอาหอยไปที่รถอีกไกลนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ